ดวงชะตาในเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ไปแล้วนะครับแปดลัคนาราศี ก็ยังเหลืออีกสี่ลัคนาราศีได้แก่ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมิถุน และลัคนาราศีกรกฎ แปดลัคนาราศีก่อนหน้านี้นะครับไปย้อนหลังฟังกันได้เลยนะครับมาต่อกันเลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะชะตาชีวิตในเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ด นะครับเดือนที่ดาวพุธดาวอาทิตย์ นะครับย้ายไปโยกหน้าลัคนาราศีของคุณ ซึ่งพุธเนี่ย ย้ายไปแล้วได้เกษตราธิบดีย้ายไปแล้วได้มหาอุด คุณจะมีสังคมแวดล้อมที่กว้างขึ้นในเรื่องของงาน และเรื่องส่วนตัว นะครับประกอบกับสังคมแวดล้อมตรงนี้ช่วงกลางๆเดือนกันยายนไปแล้วน่าจะมีประโยชน์อะไรที่ดีหรือเกี่ยวเนื่องกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจอยกันในเรื่องของงานนะครับหรือการให้คำปรึกษาต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่ ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งสิ้น และที่ลืมไม่ได้เลยนะครับที่ต้องบอกตรงนี้คือ ดาวศุกร์เองก็จะย้ายเข้าเกษตราธิบดี นะครับเป็นตำแหน่งแห่งความมั่นคงของดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภกับดาวเจ้าเรือนพันธุชาวกรกฎใครที่คิดจะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดิน ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้น เผลอๆนะครับดวงจังหวะดีๆแบบนี้จะได้ราคาที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาพูดง่ายๆคือชาวบ้านเขาซื้อแพงกว่านั่นเอง หนึ่งถึงห้า นะครับกันยายนช่วงนั้นจะเหนื่อยๆเครียดๆหน่อย มักจะได้รับความกดดันในเรื่องของงานมีความรู้สึกไม่ปลอดโปร่งมีความรู้สึกกังวลใจ มีความท้าทายที่ต้องทำนะครับแล้วดาวอังคารก็มาอยู่ในเรือนวินาศบางครั้งเนี่ย นะงานมันก็เป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาที่คนอื่นเขาทำไม่เสร็จ ทำไว้ครึ่งๆกลางๆแล้วเราต้องเข้าไปทำต่อก็มีความเป็นไปได้ หกถึงสิบ นะครับมีความสบายใจมีความปลอดโปร่ง โล่งใจ จะหยิบจะจับจะทำอะไรมักจะมีคนคอยให้การสนับสนุน เป็นมือเป็นไม้คอยช่วยนะครับคอยแนะนำอะไรต่างๆให้กับเรา สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นหาเงินได้แยะแต่รายจ่ายเยอะชิบหายเลยครับ ไม่รู้อะไรนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ย รอบรอบคอบในเรื่องของการเงินนิดหนึ่ง อะไรที่ไม่จำเป็นหรือเรารู้แล้วว่าถ้าใช้จ่ายตรงนี้แล้วมันมักจะนำพามาซึ่งหนี้สิน หรือ เป็นส่วนที่เราไม่ได้ตระได้เตรียมไว้ก็ระมัดระวังเรื่องเงินนะ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนั้นสบายๆชิวๆงานก็มีความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสได้เดินทงเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางจากงานหรือเดินทางจากท่องเที่ยว ล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นงานเงินยังดีอยู่แต่สิ่งที่ต้องระวังคือปาก คือคำพูดรูดซิปซะบ้างนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นต้องไปแสดงออก อะไรที่แสดงออกแล้วทำให้เราเองถูกด้อยค่าด้อยราคาหรือถูกมองในแง่ลบ บางอย่างคุณก็ไม่รู้หรอกพูดไปด้วยความรู้สึกจากใจแต่ว่าระวังไว้นิดนึงนะครับอย่าไปสร้างศัตรู หรือถ้าจะมีใครมาทำให้เราเองต้องโต้แย้งอะไรก็ตาม ถ้าคุณใช้ประสบการณ์เก่าๆดูแล้วพูดไปแม่มก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาก็อย่าไปโต้เถียงโต้แย้งเลยต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนั้นสบายใจในทุกเรื่อง การเงินก็ดีมีความอุดมสมบูรณ์เงินทองไหลมาเทมาตลอด มีความรู้สึกได้ถึงการได้รับทั้งเรื่องของการเงินและความสบายใจในทุกๆรูปแบบ คุณยังจะมีความปลอดโปร่งในการดำเนินชีวิตมากขึ้น คุณยังรู้สึกสบายใจกับสิ่งที่ทำเองอยู่รับผิดชอบอยู่ตรงนี้และสิ่งที่จะส่งผลกับข้างหน้า นะครับเหมือนกับคุณอ่านอะไรออกว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ให้ผลดีทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการเงินผมดูแล้วล่ะนะในช่วงจังหวะตรงนี้ที่ช่วงกลางๆเดือนกันยายนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินย้ายไปร่วมกับพุธพุธเป็นเกษตราธิบดีพุธเป็นมหาอุด คุณจะหาเงินหาทองได้ดีเหลือเกิน นะครับแต่แม่แม่ก็ดันหามีราหูเล็งมายังพุธกับดาวอาทิตย์อีกผมตอบไว้ง่ายๆแล้วกันอย่าไปใช้เงินผิดประเภท อย่าไป ช่วยเหลือใครแบบ เสือกอะเออเขาแบบว่าอย่าไปยุ่งแล้วกันเป็นคนใจดำบ้างไม่รู้จะใช้คำไหนนะอืม นะฮะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงใครจะหมุนไม่ทันอะไรก็ช่างแม่งเรื่องของมันนะฮะถ้ายื่นมือเข้าไปช่วยเอาความรับผิดชอบของเขามาอยู่ที่ตัวเองปั๊บ คุณเสียหายทันทีผมย้ำนะเสียหายทันทีเพราะว่าราหูกับพุธก็ล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูกันราหูกับอาทิตย์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูกัน แล้วราหูก็มาจากเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วย ไม่ดูตาม้าตาเรือสุ่มสี่สุ่มห้าไปแล้วแม่งเสียเงินแน่ๆระวังให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักผมดูแล้วล่ะในช่วงเดือนกันยายนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ มันน่าจะมีรักเข้ามาเกี่ยวข้องกัน แต่แต่อะไรนะคุณเดาถูกอยู่แล้วแหละ แต่เปิดเผยไม่ได้ เออเปิดเผยแล้วมันมักจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามานะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ